ป้าหวัง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อันนี้ทำอะไรนะป้าหวัง หั่นหน่อไม้
หน่อไม้ส้มเขาเรียก
หน่อไม้ส้มนะ
<laughs> หน่อไม้ดองเออ
อ่า
หน่อไม้น่ะที่มันเยอะมันอะไรบ้านเราก็จะดองไว้เนาะดองไว้กิน
อ๋อ ครับผม
เลยมี
โอ้ไม่เอาเอาหน่อไม้มาจากไหนเนี่ยกระมังเลย
โอ้หน่อไม้ของ คุณพอลลี่เพิ่น
อ๋อ พี่ปารี
ตัดมาแล้วเพิ่น ทำไม่ทัน
อ๋อ ก็ให้ป้าหวังช่วย
ใช่ก็เลย เราว่างเราก็ทำ
อืม
ดองไว้ กินนานๆ
กินนานๆนะ มาเยอะมากครับ เอฟซี
หน่อไม้เยอะเดี๋ยวนี้หน่อไม้เยอะมากอยู่หลังบ้านเราเยอะ
อ่า
จนขึ้นเป็นต้นเป็นไม้หมดแล้ว ไม่ทัน
หั่นเป็นเส้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ไม่เป็นไรอันนี้นะใหญ่เล็กเขาไม่ได้อันนี้หรอก เพราะเขาเอาไปแกงเอาไปอะไรได้ทุกอย่างแกงเผ็ดื
อ ม
ทุกอย่างไปซุปได้หมด เพราะว่ามันจะนิ่มไงเพราะว่าเพราะเราเราเราแช่ไว้คืนสองคืนแล้วมันจะนิ่มมาก
อ่าฮะ
มันจะไม่มีปัญหามันจะอ่อนนุ่มไปเลย
อ๋อ อ่า
เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ไม่มีปัญหา
อ่าฮะ
เพราะว่ามันนุ่ม
อืม
อ่อน
ขอแม่พลังเลขหน่อยเดี๋ยวแอดมินจะทำการแนะนำ
อ่อนมาก
อืม
นะครับไม่ยากไม่ยากนะครับนะครับสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิก YouTube นะฮะก็สามารถคลิกคำว่าสมัครตรง
เยอะมาก
อ่าฮะ
นี้ครับแล้วเดี๋ยวระบบจะพาท่านสมัครรันไปเรื่อยๆแล้วก็มีการตัดบัตร
ต้มด้วย
โอ้
ร้อยบาทนะเดือนละ นะก็ถือว่า
บ่ได้เอาดอกเพราะ
เป็นค่า
โอ้น้ำผึ้งนะ
เออน้ำร้อนน้ำชา
น้ำผึ้งขวดอ่า
ประมาณนั้น
พึ่งป่า
นะครับใครสะดวก
น้ำผึ้งป่านะ
ก็เชิญนะครับใครไม่สะดวกไม่เป็นไรอ่าก็ถือว่าเราไม่ได้ไปเล่นเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าไม่สะดวกก็สามารถดูทาง YouTube นี้นะครับอ่าได้ เอาละนะครับเข้า ถอดรหัสเลขยามโชคในงวดนี้นะครับ
ไม่ได้ขาย กินก็ไม่ได้กิน
วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้นหกค่ำเดือนสิบปีขาลนะครับวันพฤหัสบดี
ไม่ชอบกินมันหวานเกิน
ก็หั่นไปเรื่อยนะจนเสร็จนะ
ครับตรงกับ ห้าครับ
ใช่หั่นไปเลยแล้วก็แช่ทีนี้
เลขห้าครับ
แช่
น่ะ
มีการแช่ด้วยเนาะ
ใช่แช่ไว้สัก อย่างน้อยหนึ่งคืน
อ่าแช่อย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับ
สองคืนก็ไม่เป็นไรอืม
ไปออกยามเสาร์
มันจะนิ่มมากมันจะ
อืม
เสาร์เนี่ยเป็นดาวกาล
เราถึงได้เอาขึ้นมาทำ
วันพฤหัสนะครับคราวนี้พอมาออกยามเสาร์
ใส่เกลือเนาะทีนี้นะ
อ่าฮะ
เป็นยามเสาร์ตัวกลางซึ่งเป็นยามที่ดีนะครับยามเสาร์ตัวกลางเนี่ยเขาบอกว่า
เขาบอกว่าคั้นเกลือแล้ว ใส่กระปุก
เอ่อเป็นยามต้นร้ายปลายดีนะครับ
เสร็จแล้วเราก็ไปล้าง
ไปล้างนะฮะ
ล้างให้มันสะอาดก่อน อันนี้มันเป็นหน่อไม้เก่า
เอามันขมไหม
ขมแล้วเนาะ
ขมเนาะ
แต่ถ้าเราไปแช่แล้วมันไม่ขมเลยอืม
อืม
มันจะออกเปรี้ยว ออก เค็มเปรี้ยว อันนี้มันมันค้างคืน คือหน่อไม้เก่าว่างั้นเถอะ
อ่าฮะ
มันก็เลยเป็นสีนี้
อันนี้มันหลายวันแล้วใช่ไหม
ใช่หน่อไม้หลายวันเลยที่นี่นะมันก็เลยเป็นสีแบบนี้ถ้าเอามาใหม่ๆมันจะขาว
อืม เพราะว่าพี่พอลลี่ไปหาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ไปหาเรื่อยๆ
อืม
ทำไม่ทัน
พี่พอลลี่จะเอาไปทำมาขายทำขายหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันทำนี้แหละเพื่อนจะทำทำเป็นอัดปี๊บบ้างจะทำเป็นหน่อไม้ดองบ้างเพื่อนจะทำแบบสองแบบก็เลยไม่ทันไงเพื่อนก็มีธุระไปนั่นไปนี่
อืม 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 อ่าฮะ
เอ็ดเผลอเนี่ยนะน้ำไม้ดองมาแล้ว
อืม
แกง
ส้มนั่นแหละไผ่ไปสิแกงโอ้ย ไปสิแกงกินได้ได้หลายปานนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ยังว่า แต่ละบาดทีนี้
อืม
เฮ้
มันหักเหลืองเบิดแล้วมันเป็นหน่อไม้เก่า
แต่ สมัยก่อนนะเฮาเฮาเปาะเปาะไปแช่น้ำแล้วแกงตอนเช้านะแซ่บอยู่ได้เนาะ สมัยก่อนนะแม้เขาเคยเฮ็ดนะ
บ่ได้แกงนะของมันบ่ได้อึดเอามาสดๆแกงโลด
มีเขาเย็ดน้ำไม้คือว่าส้มๆแน่หอมๆแน่น่ะนะ นะค่อยนะชอบเฮ็ดแบบนั้นนะ ใบใบแล้วล่ะแช่น้ำไว้แล้วล่ะมื้อมาละมาแกง
นี่ก็
นี้มันเป็นไม้เก่าเห็นไหมสีมันก็ไม่ขาว
อ่า
ถ้ามันมาใหม่ๆมันจะขาว
อ๋อถ้าหน่อไม้ใหม่มันก็จะ
แต่แต่แช่แล้วไปใส่เกลือใส่อะไรมันก็ไม่มีปัญหา
สีขาวนะ เอฟ ซี แต่ว่านี่คือหน่อไม้เก่ามันก็จะไม่ออกขาวเนาะ
หน่อไม้เก่าแล้วเออสีมันก็เลยไม่ค่อยสวยแต่ก็ไม่เป็นไร
ใช่ นะฮะ
ใช้ได้หมด
เก่าเราก็สามวันเอง
สามวัน
แก
หน่อไม้เก่าถ้าไม่เก่าเนาะเอามาแกะสดๆมันจะ
อืม
อ่อนแล้วก็ ขาว
เอ้าพี่เฟลลี่ไปไหนอะไปหาหมอแล้วเหรอ
ไปจะปะดุงวันนี้นะ
อ๋อ
ไปทำนั้นต่อ
ทำต่อปู
ใช่
ให้เสร็จ
เสร็จ เพราะว่าไปแล้วฝนตกมันทำไม่ได้ไง
อืม วันนี้น่าจะไม่ตกเนาะ
ก็เที่ยวไปเที่ยวมานั่นแหละ
ดูลักษณะหน่อไม้แล้วถ้าแกงคงจะอร่อยนะฮะ
<laughs> อร่อยอยู่
อืม
แต่ถ้าแกงต้องเอาหน่อไม้สดถ้าไม่สดมันไม่
อืมหน่อไม้สด
ต้องสดๆมันถึงจะอร่อย
อันนี้ดูดวงฟังดวงไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เช็คดวงไว้ด้วย
อืม เช็คดวงภายในตัวเลย นะ นี่นะ เอฟ ซี ก็ ป้าหวังก็จะทำไว้นะฮะเนาะพี่พลี่ให้ช่วยทำเนาะก็เลย อ่าหั่นหน่อไม้นะครับ เยอะมากนะพี่พลี่ไปหาบ่อยๆนะ
เยอะเยอะเป็นกระสอบมา
เป็นกระสอบเลยเหรอ
เป็นกระสอบแล้วเทออก
โอ้เป็นกระสอบเลย
เป็นกระสอบเลยแต่พอมา
นู่นนะนะฮะ
ปอกเปลือกแล้ว
ใจนิดเดียว
นิดเดียว
นะครับ เป็นกระสอบ ทั้งต้มด้วยมีต้มด้วย
ต้มด้วยต้มด้วยต้มนิดหน่อย
อ่ามีต้มด้วยนะฮะ นี่นะครับ หั่นอย่างนี้เลยนะฮะ เอฟ ซี
หั่นแบบง่ายๆนี่แหละ
อืม
หั่นแบบไหนก็ได้เส้นเล็กเส้นใหญ่ได้หมดบางคนเขายังไม่หั่นเลยเขาเอาเป็น
อ่าฮะ
เป็น ดวงดวงใส่กระปุกดองเลย
อ่า อันนี้มีใส่ดองด้วย อันนี้ใส่กระปุกด้วย
จะไว้ใส่กระปุกนั่นแหละอันนี้นะกูจะใส่กระปุกไว้แช่น้ำก่อน
อ๋อ
แช่น้ำเกลือก่อน
อันนี้สั่ง อันนี้ทำขายไหม ไม่ได้ทำ
ซื้อก็ขายทำมันเยอะไงกินไม่หมดก็ขายอืม
อ๋อ อ่านะฮะสนใจ
เอากระปุกใส่กระปุกเออเดี๋ยวมันไปเออสนใจก็สั่งได้
เอฟซีสนใจก็นั่นแหละสั่งได้นะฮะ เอฟซี เนาะนะครับ
ส่งให้เนาะส่งให้ได้
ส่งให้ได้นะครับ
แต่น่าจะหนัก
ใครที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยอะไรต่างๆเนาะหากินยากนะ
<laughs> แต่น่าจะหนักนะน่าจะหนัก
น่าจะหนักเหมือนกันเนาะ อ่า
ส่งก็ต้องชั่งน้ำหนักด้วย
โอเคเนาะโอเคฮะประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ
เดือดหรือยังตัวนั้นเดือดหรือยัง
เดือด เดือดแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทับปู Channel ครับผม